Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius คนเดิม แล้ววันนี้เราอยู่ใน Factory Town Level ที่ เจ็ด กันแล้ว ซึ่ง <laughs> โอ้โห เปิดคลิปมานี่ก็แบบว่าหนักใจสุดๆ เอาเป็นว่าเหมือนเดิมเนาะ ผมจะเร่งพัฒนาพื้นฐานก่อนเนาะ แล้วก็จะตัดมาให้ดูเป็นเป็นช่วงๆแล้วกัน โอเค เออ โอเค ตอนนี้ผมมาจน ผมมาถึงตรงที่ผม research ของ Tech Level เจ็ด หมดแล้วนะ เหลือ research Tech Level แปด แล้วก็พวกนี้ เพราะฉะนั้นพื้นฐานเนี่ย ที่ข้ามไปเนี่ย โอเคไปหมดแล้ว <laughs> อธิบายยังไงดี ก็คือ trade ตรงนี้ผมเอา cactus fruit นะครับ แลก antidote แล้วก็เอา fish oil แลก berry cake berry cake นี่ก็ส่งไปขาย tavern ส่วน antidote ผมก็ไปขายตามร้านยาทั้งสามเกาะ โดยส่งไปทางท่อ นี่ อันนี้น้ำผลไม้ก็ส่งตามท่อ ท่อแบบใช้เยอะมากอะโอเค ส่วนเกาะนี้ก็จะเป็นเกาะเกี่ยวกับการถลุงแร่ เพราะมันมีแร่เหล็กแล้วก็ crystal mana ใช่ไหม ตรงนี้สามจุดนี้ก็คือทำ crystal mana ส่งมาที่นี่เพื่อทำ brick กับท่อ โอเค แล้วตรงนี้ก็เป็น coal ใช้ coal ในการหลอม ตรงนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมเหล็ก มาถึงเกาะหลักเกาะหลักก็เกี่ยวกับการวิจัย เกี่ยวกับการศึกษา เอออันนี้ทั้งเวทมนต์ทั้งศึกษาแบบพื้นฐาน แล้วก็อีกเกาะหนึ่ง เกาะนี้ เกาะนี้ผมให้มันเป็นเกาะเริ่มต้นไง เพราะว่าผมใช้ในการฟาร์มเงิน ฟาร์มเงิน อันเนี้ยฟาร์มเหรียญทอง เพราะว่ามันใกล้กับ berry cake ซึ่ง berry cake เนี่ยมันได้อันละร้อยเหรียญเลยนะ อันละร้อยเหรียญทอง โอเค เหรียญม่วงผมก็ต้องเอาแวน เอาแวนมาแลกใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็ทำไอ้นี่แล้ว En Enchanter จะอยู่ตรงนี้ เพื่อเอาของมาแลก ตรงนี้ก็เหมือนเดิมก็คือเอามาฟอกกลับเข้าไป โอเค ตอนนี้แวนนี่ผมครบยี่สิบห้าแล้ว ต่อไปผมจะทำ Health Potion Health Potion ต้องใช้น้ำท่อมกับ เอ่อ น้ำแอปเปิลมั้ง ใช่ไหม น่าจะเป็นน้ำแอปเปิลนะ เพราะฉะนั้นน้ำแอปเปิล ผมอาจจะต้องทำฟาร์ม ฟาร์ม herb ใหม่เลย เพราะตรงนี้มันมีน้ำแอปเปิล โอเค ทำตรงนี้แหละ ตัดก่อน โอเค <laughs> โคตรวุ่นวายเลย ที่ผมต้องต่อแท้งตรงนี้เพราะว่า เพราะว่าเนี่ย ผมจะให้มันส่งน้ำแดงมาทางใต้ดินใช่ไหม แต่ว่าไอ้นี่มันอยู่ในน้ำ ก็เลยต้องมีตัวส่งผ่านมา โอเค แล้ว potion แดงก็จะออกทางนี้ ทำไมไม่เข้าล่ะ เอ้า ลืมตั้ง โอเค เข้าไปแล้ว เข้าไปยัง อ๋อ มันไป ผมให้มันส่งไปร้านขายยาโดยตรงเลย นี่ไง ส่งไปร้านขายยา คราวนี้ก็รอไป ไม่ต้องห่วงแล้ว เดี๋ยวผมจะไปทำ steam engine ให้ทุกหมู่บ้านเลย โอเค research ได้แล้ว steam เนี่ยเอาไว้ก่อน ต่อไปเป็น Elemental Extraction นะครับผม ซึ่งมันก็จะปลดล็อกพวกนี้ โอ้ย Tech Level เก้า โอเค โอ้ต้องใช้อัญมณีทุกธาตุเลยว่ะ โอเค โอเค เดี๋ยว research อะไรได้เนี่ย Magic Level สาม นี่ไอเนี่ยจำเป็นมากเลย เอามา โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ มี Water Booster ด้วย โอ้ โอ้ เดี๋ยว part นี้จะทำให้ เอ่อ จะจบ part ด้วยการที่ผมสามารถมีอัญมณีทุก ทุกสีแล้วกันเนาะ และตอนนี้ผมก็ทำ เอ่อ พวก พวกอีเทอร์ต่างๆนะ นี่ อันนี้จะมีไฟล์อีเทอร์เข้าตรงนี้ ให้รถไปส่ง อันนี้เป็น Blue Ether Water Ether แหละ แล้วก็เป็น Air Ether มาส่งที่นี่ ส่วน Earth Ether เนี่ย ผมต้องไปส่งมาจากเกาะนี้ เพราะว่าบนแผ่นดินมันไม่มี บนแบบเกาะใหญ่ๆ มันไม่มี ต้องไปเกาะเล็ก มาส่งที่นี่เสร็จก็มาทำเป็น book ที่นี่ พอมาทำเป็น book ที่นี่ ผมวิจัยไอ้เนี่ย เอ่อ ผมวิจัยเลเวลสองแล้ว ต่อไปผมต้องเอา อีเทอร์ไปบูชา นี่ ซึ่งผมทำเป็น pattern แบบนี้เหมือนกันหมดเลย ก็คือเอา อีเทอร์กับคริสตัล mana ไปส่ง แล้วก็เอากลับมาเป็น เป็นไอเนี้ย เป็นอัญมณี โอเค ผมจะตั้งแบบนี้ กด pause ไว้ก่อนดีกว่า ไปเอา Crystal Mana มาส่ง อันนี้เอาเป็น Ether Air Ether Air Ether Air มาส่ง อันนี้เอาอัญมณี ไปส่ง ส่งนี่แล้วกัน โอเค แล้วเราก็ต้องมาตั้ง มันตั้งแบบ ตั้งแบบคุมอย่างนี้แล้วตั้งไม่ได้นะ ต้องตั้งทีละอัน เนี่ย ต้องตั้งทีละอัน โอ้ เอ็มพลี โอเค กด โอเค ต่อไปอีกอีกสามจุด มันจะมีบูอยู่ตรงนี้ มีเอิร์ธอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟล์ <laughs> เอาไงดีวะเนี่ย ผมกลัวรถมันจะไปติดกันอยู่กลางทาง เอาวะ ไงก็ลองดูก่อนเนาะ ไม่ต้องฟอกใช่ไหม โอเค เอาอันนี้ก่อนละกันมันไกล โอเค ตัดเหมือนเดิม <laughs> มารายงานเท่านี้แหละ เอ้ย ไปดูอย่างอื่นด้วยดีกว่าเนาะ อย่างอื่นก็คือ Enchanter ตรงนี้ ผม โอ้โห นี่เต็ม steam เลยนี่ ผมไม่ได้เอาไปขายเพราะว่าเผื่อว่าต้องใช้ไง เพราะว่าเหรียญม่วงผมก็มีเยอะแล้ว เดี๋ยวอัปเกรดบ้านก่อน เอา เลเวลเจ็ด เฮ้ย ผมเห็นว่าผมอัพเลเวลเจ็ดได้นะ ที่ไหนวะ เอ้ย ไม่ใช่เลเวลเจ็ดดิ เออ เออ เลเวลเจ็ดอะ เนี่ย อันนี้หรือเปล่า นี่ไง โอ้ สามร้อยหกสิบเลยเหรอ ตอนนี้อยู่สองร้อยเจ็ดสิบเอง ต้องเพิ่มบ้าน ผมอยากจะแบบทำ achievement บ้านเลเวลสิบให้เสร็จเลยนะ มันน่าจะเป็นแบบเลเวลสุดท้าย เลเวลแปดอะ บ้านน่าจะเลเวลสิบ โห พอตั้งก็เลเวลห้าเลยอะบ้านอะ ไปสามร้อยห้าแล้ววะ เออ เออ ดี ตั้งบ้านเพิ่มกัน ตั้งบ้านเพิ่ม เล่นนี่เพื่อเอา achievement ด้วยนะ พวกศัตรู พวกอะไรที่มันมี achievement อยู่ยังไม่ได้ทำเลย อ้าว บ้านเต็มแล้ว สามร้อยสี่สิบ อ๋อ รอเลเวลมันอัพแล้วกันเนาะ เนี่ย รอค่าความสุขมันเพิ่มอ่ะ โอเค ไปดูอะไรอีกอะ อยากดูอะไรอีก ก็เดิมๆเนาะ นอกนั้นอะ ที่ผมต้องทำก็คือพวกเนี้ย magic rail แล้วก็ เอ่อ พวกสายพานเวทมนต์ elixir elixir นี่ต้องใช้อัญมณี water ด้วย แล้วก็ necklace ซึ่งผมวิจัยได้หรือยัง ยัง เนี่ย อันนี้เป็นแหวนปะอ๋อ ทำไอ้นี่ จิวเวลรี่ มีทั้งแหวนทั้งมีมงกุฎด้วย ไอ้นี่สามพันเหรอ ผม ผมทำได้หรือเปล่า เอ้า ทำไมไม่ออกมาเลยวะ ขาดอะไรวะเนี่ย ขาดหนังสือเหรอ เฮ้ย หนังสือมันเอามาจากไหน หนังสือใครผลิต หนังสือผลิตไม่ทัน ก็คือขาดกระดาษเหรอ กระดาษอะเร่งเข้าไป อ่ะใส่ steam ด้วย เดี๋ยวใส่ steam ให้ โห โคตรสูง เพิ่งจะเห็นว่าโคตรสูงเลย นี่ ปับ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 เลยคราวนี้ คราวนี้ปัญหาอยู่ที่ cotton อืม โรงงาน cotton โรงงาน cotton อยู่ไหน เดี๋ยวนะ cotton ส่งเข้านี่นี่ไง ตอนนี้ผมไม่แบบเน้นความสวยงามแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมต่อ steam ให้พวกนี้ก่อนดีกว่า โอเค ทันหรือยัง ตอนนี้ผ้าก๊อต โอ้ผ้าก๊อตเต็มแล้วแป๊บเดียว เหลือหนังสือนี่แหละมันผลิตช้า อ๋อ ผมยังไม่ได้บูต ลืมลืม เอามา เออ เดี๋ยวต้องใส่ splitter ด้วย เป็นไงหนังสือ เอ้าทำไมกระดาษคราวนี้มาไม่ทันแล้ววะ อ๋อ ไอ้นี่ เดี๋ยว ลืม เออ อ๋อ เต็มหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ย ทำไมแวนไม่ออกมาล่ะ ทำไมแวนมันไม่ออกมา ไอ้นี่เต็มเหรอ เออว่ะ เฮ้ย ใครเอามาส่งวะเนี่ย ไอ้ crystal mana เนี่ย ก็คือถ้าสมมติว่า crystal mana มันเต็มนะครับ เวลามันล้างเสร็จมันก็จะไม่ไหลเข้าไง เนี่ยมันจะค้างอยู่ที่สาย แล้วรถตัวรถมันอยู่ไหนวะเนี่ย ผมจะได้ลบทิ้ง มันจอดอยู่แถวนี้หรือเปล่า นี่ไง โอ้เลยเอามันออกมาไง เออ ออกมา พอ มึงเอาออกมาด้วย ออกมา ดึงออกมา เออ เออ เนี่ย เห็นไหมมันต้องมีช่องว่างสักนิดนึง ให้แบบให้มันไหลอ่ะ เออ ไม่งั้นมันไม่ยอม ผ้าคลุมม่วงต้องเอาผ้าคลุมม่วงไปขาย มึงมาเอา เอาผ้าคลุมม่วงไปขายดีกว่า นี่ เฮ้ย ลองมาขายอีกที่หนึ่งดิ เรามาขายหมู่บ้านนี้เผื่อหมู่บ้านนี้จะแบบพัฒนาได้แล้วนี่ว่า นี่ไง เลเวลเก้าสูงสุด โอ้โห ดู สุดยอด มีอะไรบ้าง ปาร์ตี้อย่างเดียวเหรอ กับ commerce เงินผมมีเป็นล้านแล้วว่ะดูดิ เงินน่ะมีเป็นล้านแล้วว่ะ <laughs> สุดยอด โอเค เดี๋ยวผมไปแลกอัญมณีก่อน เอ้ย แอร์ เดี๋ยวนะ ผมดูขอดูของแอร์หน่อย มันไม่ติดขัดอะไรใช่ไหมเนี่ย อีเทอร์หมดแล้วแป๊บเดียว อัญมณี ก็น่าจะโอเคเนาะ แล้วก็มาส่งที่นี่ ส่งที่นี่เข้านี่ เข้านี่ เอาแล้วมันทำไมไม่ผลิตล่ะ ขาดอะไร อ๋อ ขาดหนังสือ ไอ้นี่ก็ขาดไอ้ตัวนี้ ซึ่งไอ้ตัวนี้กำลัง ทำไมไม่มาส่ง ผมให้มันแลกเนี่ย อ๋อ ช้า มันช้าอยู่ เพราะเมื่อกี้มันหยุดชะงักไปไง อันนี้ต้องเมืองหลวงนี่ต้องใช้อะไรวะ เออ มันไม่ถึงเหรอ มันก็ถึงลงกระดาษนี่ใช่ไหม โอเคซิ่งเนี่ย ทำไมกระดาษไม่ได้บัฟวะ โอเค ดูเหมือนว่าจะ research อะไรได้ นี่ไง จิวเวลรี่ โอ้ รอ research อาจจะต้องนี่ research พวกอันนี้ก่อน พวก power อ่ะ ใช้เยอะชิบเป่งเลยวะ ก็คือผมต้องไปแลกอัญมณี ไปเลย ไปแลกอัญมณี อัญมณี อัญมณี เออ ตอนนี้ก็คือโรงนี้ขาด ไอ้หนังสือนี่ ออกมาแล้ว อันนี้ถึงมันจะแลก ถึงมันจะสร้างไว้ มันก็จะเก็บไว้ก่อน ไอ้พวกนี้คือ ผู้ที่จะเอาหนังสือไปเรียน เอาทำไมไม่เอาไปเรียนล่ะ เอาไปเรียนก่อนแล้วกัน เพราะมันยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่ไงไอ้พวกเนี้ย เอ๊ะ เออ เดี๋ยวนะ ให้มาให้มา drop off ไว้ดีกว่า <laughs> เต็มเลย แล้วยังไงวะเนี่ย ผมจะรู้ไหมเนี่ยว่าลำไหนเป็นลำไหน โอเค อันนี้หมดแล้วออกมา อ่า เต็มแล้วนี่ว่า โอเค เหลือของแอร์นี่ก็คือเอา เลเวลสองไปเรียน นี่คือหนังสือเรียนรู้เลเวลสองนะของแต่ละธาตุ ซึ่งผมสะสมมาจนจะเต็มแล้ว ทำไมน้ำยังไม่เสร็จล่ะ อัญมณีน้ำทำไมช้าจัง น้ำกับ earth เนี่ยช้ามากเลย เออผมอุตส่าห์ให้มันส่งมาทางเรือไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้คือแอร์ อันนี้คือไฟ ที่ขาดคือ earth กับน้ำ ที่ผมบอกว่าขาดเพราะว่า เออยังยังเรายังต้องใช้อัญมณีนะ มันช้า หรือว่าผมจะส่งอีเทอร์มาทางท่อดีวะ อีเทอร์มันใช้ทีละแปดขวดไง earth อยู่นี่ใช่ไหม เนี่ยมันช้า เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันส่งมาทางท่อได้หรือเปล่า มันส่งได้แหละ แต่ว่ากลัวว่ามันจะไปทับกับลายพวกนี้ สีอะไรนะ สีม่วงก่อนใช่ไหม นี่สีม่วง โอเค น่าจะได้นะ ผมจะต่อจากนี่ เออโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล็งก่อน นี่ใช่ไหม มันทับเส้นใครไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ ทับว่ะ ทับช่วงนี้ เพราะฉะนั้นผมต้องให้มันออกมาทางนี้ก่อน ให้มันออกมาทางนี้นี่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปทับ ได้ทีละสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบ มาไหมวะ โอ้ย มาแล้วพุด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 เลย ท่อสร้างเร็วอยู่ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็เลี้ยวเข้านี่ ทำอันนี้ไว้กัน เออ เล็งไว้กัน ต้องรอ <laughs> รอให้ท่อมันเสร็จก่อน น่าจะได้แล้ว นี่ มันก็จะพุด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 เลย เราก็รอดูตรงนี้ เนี่ยมาละ ไวเลยอย่างไวเลย เอารีบเลย นี่ผมเปิดเกมทิ้งไว้ประมาณสอง สองชั่วโมงกว่า ให้มันไอ้นี่ ให้มันเก็บเกี่ยว <laughs> ไม่งั้นต้องขี้เกียจมานั่งรอตอนเล่นไง ก็เลยเปิดไว้เลย ต่อไปเป็นสีฟ้าก็คือตรงนี้ เราต้องดูว่ามันทับลายกันหรือเปล่า สีฟ้า โอ้โห อ้อมก็ไม่ได้อีก อ้อมมาทางนี้ <laughs> อ่ะ วุ่นวายเข้าไป <laughs> นี่อ้อมมาทางนี้ อ้อมมาถึงไหนวะ ให้มันลงมาเลยแล้วกัน เดี๋ยวเล็งกัน อยู่ตรงนี้ประมาณตรงนี้ โอเค แล้วก็ลากจากนี่ไปแล้วกัน โอ้พอดีเลยอ่ะ เดี๋ยวรอท่อ <laughs> รอมันสร้างท่อไป เออ งั้นผมเอาทยอยเอามาเรียนรู้ดีกว่าเนาะ ทยอยมา แล้วก็ผมก็จะ เออ ผมว่าจะตั้งเอาอัญมณีมาแลกไอ้นี่ไว้เนี่ย ลืม โอ้ เสียเวลาอีกแล้ว มันต้องใช้ตั้งร้อยก้อนเนี่ยเนี่ย โอมินเนี่ย โอ โออะไรเนี่ย อม อมนิเนี่ย อมนิสโตน โอเค เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ เอา yellow stone ไปส่ง ส่งที่มันเลยเนาะ เออ ต่อไป เอาเป็นแดง ไปส่ง ต่อไปเป็นม่วง ส่ง สีฟ้าเนี่ยหนักใจ เดี๋ยวนะ โอเค ท่อน่าจะเสร็จแล้ว อืม แล้วเราก็ ย้อนกลับไป อ่ะ โอเค แล้วก็เพิ่มรถ เพิ่มรถขนอัญมณี เอาคันเดียวก็พอ งั้นรถคันนี้ก็มาเอาอันนี้ไปส่ง โอเค แล้วก็ต้องเอาหนังสือไปเรียน โคตรขี้เกียจว่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ มันจะมีไอ้พวกนี้ใช่ไหม พวกนี้ออกมาก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวสร้าง Omni Stone ก่อนแล้วกันเนาะ ค่อย ค่อยเอาไปไอ้เนี่ย research เฮ้ย มี airship ด้วย airship airship เออ มีนี่ด้วยนะ สร้างวัดอะ พอวิจัยได้แล้วน่าจะสร้างแบบใกล้ๆได้อะ ไม่ต้องไปถึง ไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเล โอเค มันเรียนกันเสร็จยัง พึบพับพึบพับเลย แต่อัญมณีสีฟ้านี่ยังไงดีวะเนี่ย เอาคราวนี้ไอ้นั่นมาส่งไม่ทัน ไอ้นั่นอะ อ๋อ มันมารับจากตรงนี้นี่หว่า เนี่ย ไอ้ คริสตัลมานา ผมให้มันมารับจากทางนี้ไง คริสตัลมานาไม่ทัน เวรกรรม อมนี้มันแลกยังเนี่ย ไหนวะ ทำไมไม่แลกอ่ะ ขาดอะไร อ๋อ ขาดสีฟ้า รอไปอีกนี่มาแล้ว โอ้โห ตรงนี้แม่งอืดว่ะ บันไดนี่ว่ะ สงสัยต้องเปลี่ยน อ๋อ โอ้ มันหมุนด้วยว่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ มีแอนิเมชันด้วย เดี๋ยวขอแก้ตรงนี้ก่อน เออ เป็นงี้ดีกว่า เร็วกว่า ดูดิ อย่างเท่ ได้มากี่ก้อน เจ็ดแล้ว ช้าว่ะ เร่งก็ไม่ได้ อุตส่าห์ใส่ไอ้นี่ตั้งสามตัว เอ้า หมดแล้ว รอฟอก อ๋อ ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำย้อน เดี๋ยวนะ ต้องทำย้อนกลับไปด้วย ลืมลืม เออ เออ <laughs> มันจะรีไซเคิลได้อย่างไรแล้ว โอเค ให้มันทำไป ปัญหาตอนนี้คือ crystal mana มันไม่ทันว่ะ แล้วมันมีอยู่แหล่งเดียวตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยทั้ง map อะมีแค่แหล่งเดียวเอง เออ มีตรงนี้ แต่มันก็ยังห่างไกลกับตรงนู้นอยู่ดีว่ะ เนี่ยโซนทางขวาเนี่ยไม่มีเลย อยู่โซนทางซ้าย โอเค ผมเร่งไปแล้วแหละตรงเนี้ย เนี่ยดู ส่งไปหลายที่จัด crystal mana นี่แบบเป็นของจำเป็นมากเลย อันนี้ต้องมารับ มารับเชื้อเพลิงก่อน ดูดิ พอลง พอลงไอ้นี่ก็เข้ารถ ลงไอ้นี่ก็เข้ารถ มันไม่ทันกันเนี่ย ที่มันไม่ทันเพราะว่าเชื้อเพลิงด้วยนะ หรือว่าผม ผมว่าผมปลูก ปลูกป่าแบบทดแทนกันดีกว่า เนี่ย ให้ส่ง ส่งมันแต่ละโรงเลย นี่ ผมจะให้ส่งเชื้อเพลิงของแต่ละเหมืองเลยนะ เอาเป็นว่าผมว่าผมตัด part ของเลเวลเจ็ดไว้เท่านี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าจากพื้นฐานอะจากศูนย์อะจนมาถึงตอนนี้มันก็ไกลเหมือนกัน โอเค แล้วก็ part หน้านี่อาจจะมา Research Tech Level เก้า แล้วก็ดูกันต่อไปว่าไอ้พวกนี้จะทำกันยังไง <laughs> ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับ part นี้ลาไปก่อนดีกว่า สวัสดีครับ